Good afternoon. May I have presentation disabled people and disabled people and network disabled care people. This is Thai language นะครับ สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเสนอนะครับ เครือข่ายคนพิการไทยและผู้ดูแลคนพิการไทยทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเครือข่ายคนพิการและผู้ดูแลคนพิการไทยนะครับ ผมอยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับนะที่เรียนจบแล้วนะฮะแต่ยังไม่มีงานทำมาทางนี้ครับผมนะครับ คือตอนนี้นะครับตัวผมก็ได้อยู่ในกลุ่มเครือข่ายคนพิการไทยและผู้ดูแลคนพิการเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากจะมานำเสนอและแนะนำนะครับผม and support นะครับผมสนับสนุนนะครับให้ทุกท่านได้เข้าร่วมนะครับ เครือข่ายคนพิการนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ มี Facebook TikTok แล้วก็ Official Line นะครับ Line Official นะครับผมให้ทุกท่านได้ทำการเข้าร่วมนะครับผู้พิการทุกระดับประเภทนะครับ ทั้ง 5 ระดับนะครับ สามารถเข้าร่วมได้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นออทิสติก ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้พิการทางด้านสายตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม สามารถเข้าร่วมได้นะครับผมนะครับ ก็รับสมาชิกตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไปนะครับ10,000 คนหรือ 3,500 ขึ้นไปนะครับผม โดยถ้าครบตามเป้าหมาย 4 ข้อตามเป้าหมายทุกอย่างนะครับ ก็ในรัฐบาลหน้าก็จะมีการผลักดันนะครับผลักดันนะครับ แล้วก็มีการจัดตั้งบริษัทนะครับ วิสาหกิจนะครับ รัฐวิสาหกิจก็คือองค์กรนั่นแหละครับ อาจจะเป็นสมาคมหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็คือมาแนะนำเฉยๆนะครับ มาแนะนำซื่อๆเด้อนะ ก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้เข้าร่วมนะครับ ก็นี่นะฮะ ก็สามารถเข้าร่วมได้ที่ TikTok ของบอสเลยนะครับ โดยคลิกหาคำว่าเครือข่ายคนพิการแล้วก็ผู้ดูแลคนพิการไทยนะครับผม นะครับ แล้วก็มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่มแล้วก็ LINE Group Official นะครับผม นะครับ ส่วนผมเดี๋ยวผมก็จะทำการแนะนำนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีสิทธิ์ทำงานหรือว่าไม่มีความสามารถหรือว่าไม่บริหารไม่ได้ก็ อันนี้อยู่บ้านปุ๊บเราก็ได้เงินปันผลนะครับ ถึง 3,000 เลยนะ จาก 800 นี่ก็คือคนพิการ 800 เนี่ยขึ้นมาปุ๊บ 3,000 เนี่ยก็คือจะได้ในรัฐบาลหน้านะครับผมไม่ใช่รัฐบาลนี้นะ รัฐบาลหน้าเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอโอกาสนะ ถือโอกาสมาแนะนำนะครับผมก็ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม The successfully and has been done presentation and Disabled People Network and Disabled Care Thai people นะ This is blind นะ This is blind context. This is blind and taxable and not and world and world and 5 minute 5 minute 5 minute and video the blind night the blind and the blind people and network disabled Thai and care. Thank you very much. Have a good day to all, and it's good enough. Yes, have a good day and presentation and successfully has been done and presentation. Thank you.
แวดไพรสิทธิ์สันทอง
Person raising hand woman.
พบฉันได้ที่นี่
Pause recording.
ปุ่ม การแตะสอง
Video recording button.
ปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิด